สวัสดีครับมื้อนี้มาติดชุดนอนนาราคาประหยัดครับ เราอยู่บ้านสันจอดครับมื้อนี้
จะพกผีข้างเรา ต่อไปห้ามเข้ามาในครัวอีกไม่ว่าจะตอนไหน
จะมีเอ่อ ชุดนี้สามารถใช้เอ่อหม้อ
บริษัทแม่บินก็ไม่ยอมคุยด้วย
นี่ครับ
ผมจะทำไงดีครับ ป้าแอดเลยบอกว่า
ลูกเธอซนเกินมนุษย์แล้วนะ
หม้อน้ำร้อนพัดลม
และป้าก็ยังบอกด้วยว่าอยากได้ผู้หญิงเก่งๆ
โทรทัศน์ เป็นใช้เป็นแบตธรรมดาแบตมือสองลูกละหกร้อยครับราคาประหยัดครับตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติดีครับ
และบอกว่าจะไม่ให้เงินจนกว่าผม ใหม่ ภายในหนึ่งเดือน
โทรทัศน์เอ่อสิบเจ็ดนิ้วตัวนึง
เดือนเดียวมันจะเป็นไปได้ยังไง
ตัวนี้ที่ราคาพันห้า
แต่ผมก็ต้อง
โทรทัศน์พันห้าเนาะ
ต้องรับปาก
แล้วก็ตัวแปลงนี่อยู่ประมาณ
คุณก็รู้ถ้าป้าไม่ให้เงินมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เจ็ดแปดร้อยครับ ตัวแปลงไฟแล้วตัวชาร์จประมาณสามสี่ร้อยครับตัวนี้
บ้านเราคงจะโดนยึด
ตัวชาร์จ
และผมก็คงจะติดคุก ลูกก็ต้องไปอยู่สถานสงเคราะห์ ไม่มีใครรู้ว่าคริสซี่จะเป็นยังไง
ทำนี้ได้ใส่ไฟได้แล้วครับทำนี้ สว่านหินเจีย
แม้แต่กี้ก็ด้วย
อ่าตัวนี้ต่อมาจากอ่าแผงโซล่าเซลล์สี่แผง
ไม่มีใครรู้
ของน้ำบาดาลครับ ตัวนี้อยู่สี่พันสี่พันสี่พันหน่อยสี่พันสี่พันสี่ครับ พร้อมกับอ่าจานดาวเทียม หลอดไฟหลอดนึงนี่ จานดาวเทียม นี่ก็สายไฟที่ต่อมาจากแผงสี่แผงครับ ชุดประหยัด เป็นชุดสี่แผงที่ติดไว้ครับ กับทางร้าน อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบวัตต์ตัวนี้ ใส่เป็นแรงหนึ่ง สิบสิบสิบเท่าไหร่คิวผมจำว่าได้ เป็นของเคนโต ต่อมาครับต่อมา สี่แผงนี่ครับไฟ สามารถใช้คู่กับน้ำบาดาลครับสบายใจ เอามีไฟใส่ ราคาประหยัดครับประมาณห้าพันเนี่ย เบ็ดเสร็จ สบายใจครับแม่ยิ้มหัว บ่ยากแม่บ่ยาก